เหมือนเดิมอัด 2-3 ครั้ง และกดเบาๆรีวิวกระบอกไล่นกรุ่นเดียวกัน แต่ว่าต่างที่ตัว spark ทั้งสองแบบ ตัวนี้จะเป็นตัว spark แบบชาร์จไฟได้ safety off on นะครับ ไฟสีฟ้าขึ้นนะครับ ถ้าแบตหมดชาร์จไฟ USB Type C ทดสอบ เหมือนเดิมอัด 2-3 ครั้ง และกดเบาๆอัด 2-3 ครั้ง กดเบาๆนะครับ และกดเบาๆตัวนี้รุ่นตัว spark ธรรมดา ถ้าพังซื้อใหม่ได้ สั่งแบบชาร์จไฟใส่ได้เพราะเกลียว4 หุนเหมือนกันนะครับใช้งานอัด 2-3 ครั้ง กดนะครับ อัด 2-3 ครั้ง กดนะครับ ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้น